เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ดร.อภิชาติ ชินวรรโณ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดงาน TRC BRAND Champions โครงการสร้างสรรค์แผนประชาสัมพันธ์ภารกิจกาชาด เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสาร ให้แก่เจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กร และนักประชาสัมพันธ์ จากสำนักงานต่างๆ ของสภากาชาดไทย ณ ห้องประชุมแมนดาริน เอ ชั้น 1 โรงแรมแมนดารินสามย่าน กรุงเทพฯ โดยมีนางจิราพร ศรีสอ้าน ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กร เป็นผู้กล่าวรายงานจุดประสงค์และความเป็นมาในการจัดงานครั้งนี้ สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลของประเทศ ที่ดำเนินการเพื่อมนุษยธรรม ตามหลักการกาชาดสากล มุ่งเน้นการส่งเสริมและช่วยเหลือประชาชนและผู้ด้อยโอกาสด้วยจิตสาธารณะ ให้มีสุขภาวะที่ดีพร้อมสำหรับวิถีชีวิต